รากสมุนไพรแตงโมป่าเพื่อนๆ โชคดีที่มันเป็นดินทรายเนาะ อ้อกำลังจะทำการล้วงขุดนะคะ โชคดีที่มันเป็นดินทรายแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะได้แค่ไหนเดี๋ยวลองขุดกันดูค่ะ เริ่มได้รากยาวมาแล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยวทำการล้วงงัดต่อเลยค่ะ เพื่อนๆดูนะ เถาแตงโมป่า รากแตงโมป่าที่อ้อไล่ไป ไปโน่นเลยค่ะเพื่อน นี่คือดินทรายถึงเอาได้ ถ้าไม่ใช่ดินทราย อ้อว่าไม่ได้ ดังนั้นถ้าลูกค้าจะสั่งรากแตงโมป่า อ้อว่าเอาแตงโมป่าไปเพาะในกระถางใบใหญ่ๆ ให้มันเลื้อยไปไหนก็ได้ เสร็จแล้วมันจะมีรากขดคากระถางใบใหญ่เนาะ ถึงเวลาเราจะเอารากมันเราทุบกระถางเลยนะคะ แล้วเราจะเจอรากของมันขดใต้กระถางเนี่ย อย่างเงี้ยง่ายกว่านั้นเพื่อน อันนี้ก็คือทั้งเหนื่อยด้วย แล้วก็เวลาเราขุดหนึ่งรากเนี่ยนะ อ่า ลูกมันที่เป็นแบบเนี้ย ที่เรากำลังเก็บใบขายอยู่ ที่เรากำลังเก็บผลขายอยู่ มันต้องตายไปด้วย เพราะว่าอันนี้คือเรางัดรากมันออกมาแล้วเนาะ ดังนั้นวิธีการปลูกเพื่อที่จะเอารากควรปลูกในกระถางดีที่สุด เลื้อยเนี่ยดินทรายยังเอายาก ถ้าเป็นเอ่อดินร่วนแล้วก็คงจบเลยนะคะ อ่ะ ต่อกันก่อน เพราะรับปากลูกค้าไว้แล้วนะคะ รากออกข้างอ้อพอสู้ได้อยู่ แต่ถ้ารากทิ้งดิ่งลงไปลึกขนาดนั้นอ้อก็จะไม่สู้จ้ะ เดี๋ยวอ้อจะลองขุดที่หัวเถานี้ดูนะ อันนี้จะเป็นเถาใหญ่ เป็นแบบหัวเถาของมันเลย เดี๋ยวลองขุดดู อ้อลองไล่ดู โห หัวเถาใหญ่รากก็ใหญ่ค่ะเพื่อน โอ้ my god หัวเถาใหญ่รากก็ใหญ่ ใหญ่แบบใหญ่อยู่ค่ะ เดี๋ยวลองไล่ต่อนะ เพื่อที่จะไล่เอารากที่เป็นยาดี เดี๋ยวไล่ต่อนะยังไม่สุด เราต้องทิ้งแตงโมใบแตงโมเล็กๆพวกนี้ไป สละทิ้งผลสละทิ้งใบ เพื่อที่จะเอายาดี ต่อต่อ หลังจากที่ได้รากมาแล้วนะคะ เอาหนังหน้าตัวเองมาถ่ายคู่ซะหน่อย กลิ่นหอมหอมเพื่อนๆ เป็นกลิ่นหอมสมุนไพร หอมค่ะนะคะ นะคะ ใบแตงโมป่าชัดๆนะคะเพื่อน อ่านี่ใบชัดๆเป็นแบบนี้นะ อ่านี่ใบแตงโมป่า ผลแตงโมป่านะคะ ที่กำลังติดลูกนะคะ นี่ค่ะเพื่อน ผลแตงโมป่าที่สุกแล้วชัดๆนะคะ อันนี้ผลใกล้สุกยังไม่สุก อันนี้ผลสุกแล้ว ตัวนี้เก็บได้เลยนะคะ ผลแตงโมป่าอ่อนๆค่ะเพื่อน อ่อนๆเป็นแบบนี้ที่เอาไปทำกับข้าวก็คือเอาผลอ่อนๆแบบนี้นะคะ นี่อ่อนๆแบบนี้ยิ่งอ่อนยิ่งดีนะ ยิ่งอ่อนยิ่งอร่อย เออนี่นี่เอาอ่อนรุ่นนี้นะคะ นี่อ่อนรุ่นนี้